สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มาช่วยนะคะ เกี่ยวข้าว ล็อกที่เกี่ยวเมื่อวานนี้นะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่ก็ลุงเสือนะคะ นี่ค่ะ ก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รถป้าอรก็จอดอยู่มุมโน้นนะคะ
ตัด แล้วก็ตัดเอา
ย่าพาก็
มันโลนบ่ละละใบจัง
ได้เกี่ยวผือไปด้วย เกี่ยวข้าวไปด้วยนะคะ ทุกคน งาละมันอีหลีได้ไหมไงนี่ เอาสุยาง
อยู่บ้านเฮาก็ได้
แม่นบ่แม่
มันจะตัดออก
เออ
มันโลนบ่แล้วหมากมันก็ได้
เออเออลงแล้วแหละมันมันก็จะขึ้นไหมนะแม่นะปีหน้าเนาะ
ว่าที่นาก็ล่อมือเลย
เออ นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยวันนี้นะคะ
โอ้ อย่างมันบดน่ะ
ข้าวงามจริงๆเลย ปีนี้ข้าวนาลุงพล ย่าพาบอกว่า มีผือขึ้นมาด้วยไม่น่าละข้าวถึงไม่ ไม่งามว่า เหมือนข้าวที่ ตรงที่ย่าพาเคยไปเกี่ยวเอาผืออยู่ที่บ้าน นาตีนบ้านที่ป้าออนได้ถ่ายคลิปให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็น เพราะว่าผือขึ้นนะคะ ผือขึ้น ย่าบอกว่าเม็ดมันหล่นหมดแล้ว ปีหน้าก็คงจะขึ้นอีก ก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ ช่วยเกี่ยวข้าว ที่นาลุงพลป้าแตนนะคะ เป็นข้าวเจ้า ก็เหลือแต่ข้าวก็ขอ ก็ขอหก เป็นข้าวใหญ่ อยู่ด้านบนนู่นนะคะ คุณ เอฟ ซี นู่นนะคะ ก็เหลืออยู่ ครึ่งต่อครึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สรุปแล้วนะคะ ล็อกนี้วันนี้ก็เสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็พี่ๆน้องๆนะคะ กลุ่ม YouTube ก็ ยังไม่ลงมาเนาะป้าออนแล้วก็ลุงเสือแล้วก็ย่าพาก็ช่วยกันเกี่ยว เสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปแม่ไป จะเอาคักหลาย
เราจะสั้นเราก็เนาะ
พี่เด้ต้นนี่
ตัดเลย
พี่ต้นเพียงต้นใหญ่แม่
โอ้ย
พอดีเสร็จเลยสามโมงนะคะคุณ เอฟ ซี เวลาขนาดนี้ก็สามโมงแรงแล้วนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ วันนี้ เกี่ยวข้าวล็อกที่สอง ที่เกี่ยวต่อจากเมื่อวานเนี้ย
โอ้ยน้ำเย็นมีให้ใบกินบ่สูไป
ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ
เอาไปกินน้ำเย็นเลยนี่ เออร้อนร้อน
ย่าพาบอกว่าอยากกินของเย็นๆน้ำเย็นๆมีก็ ขอหน่อยนะคะ
จะซักไว้มันจะตีคอเนี่ยมันเย็น ต้องกินน้ำไม่กินแต่น้ำแต่วันเกิด เอาห้าจะตัวแล้วพุ่นในน้ำเนี่ยกระติกเนี่ยมันเย็น ขวดได้กระตาก
เอาน้ำเย็นๆให้ ให้ย่ากินหน่อย ลุงเสือเอ้ย บอกว่าตักใส่แก้วไว้ให้หน่อยย่าหิวมากเลย ดูฟอนข้าวนะคะฟอนข้าวอันนี้ฟอนข้าวย่าพา สังเกตได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะฟอนข้าวย่าพา เดี๋ยวมาดูฟอนข้าวป้าออน ตรงนี้ย่าพาเกี่ยว อันนี้ที่ป้าออนเกี่ยว นี่นะคะที่ป้าออนเกี่ยว แต่ละคนก็จะวางไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานป้าออนก็เกี่ยวตรงนี้นะคะนี่ค่ะจำได้ อันนี้เป็นของพี่นะคะ พี่น้องกลุ่ม YouTube นะคะเกี่ยวกันนี่ค่ะ ก็จะกองไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของพี่ๆกลุ่ม YouTube สายลุงพลนะคะเกี่ยว ก่อนข้าว นี่นะคะ ตรงนี้ป้าออนก็จำได้เป็นของป้าออนเกี่ยวเมื่อวาน ป้าออนก็พาคุณ เอฟ ซี เดินดูนะคะ ก่อนข้าวที่ป้าออนเกี่ยวเมื่อวานนี้ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าออนก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะนี่นะคะเมื่อวานป้าออนเกี่ยวก่อนข้าว นี่ค่ะ ก็ พี่ๆน้องๆนะคะ กลุ่ม YouTube ก็ลงมากันแล้วนะคะนู่นค่ะ ก็เป็นช่องแอนนะคะแอนนะคะนู่นค่ะ แอดแอนนะคะกำลังลงมา ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ
โอ้โหเสร็จแล้วย่า
เสร็จแล้ว
โอ้โหพวกหนูพวกหนูเพิ่งไปสลบมา
เออ บ่
โอ้โหแบบสลบแบบ
ต้องแก้วผือแก้วเขาแล้วพอดี
อืมย่าบอกว่าเกี่ยวแล้วแล้ว
เออ อืม
พอดีเหลือนิดนึงเนาะ
จ้ะ
พอดีย่าเขามาช่วยเกี่ยวโอ้ยขอบคุณเด้อย่าย่าน่ารักมาก นะพอดีพวกเราก็สลบสลายกัน โอ้โหแบบ
แดดดีเนาะ แต่ทำได้
ย่าบอกต้องการน้ำเย็นๆว่ามีไหมย่าว่า
ได้หอดผือ
นี่นะ
น้ำเย็น โอ้ตายน้ำลายเหนียวเลย
อืม
มันแดด
อืม นี่นะโอ้ หมดแล้ว
เลขท่านออกเลย
อ้าวย่านะ อืม
ก็เรียบร้อยนะคะ คุณ เอฟ ซี โน่นค่ะ ล็อกที่เมื่อวานนี้เกี่ยวนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ โอ้ฮอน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 
อันนี้สงสัยลุงสิไถกลบเนาะ แม่นบอกเออไถกลบได้อยู่บอก ไทยกบ อ๋อไถกลบได้ใช่ไหมแม่มันเป็นปุ๋ยบอก
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเตรียมกลับแล้ว
อืม
พักร้อนก่อนก็จะกลับนะคะให้เย็นกว่านี้ก่อนค่อยจะกลับนะคะ
อืม
ก็ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีก็จะกลับนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ